สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน120ตอน1ฮัวอวีเฮ่าเพียงแค่ถือจดหมายไว้ในมือโดยไม่ได้ยื่นส่งให้ใครเพราะเขารู้ว่าระดับของราชาวิญญาณตรงหน้านั้นยังไม่มีสิทธิ์เปิดจดหมายฉบับนี้ดู ราชาวิญญาณนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าและกล่าวว่าอาลาตามข้ามา เขาหันหลังกลับทันทีอย่างไม่ลังเล ฮัววีเฮ่าก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนเดินตามไปด้วย เจ้าวิญญาณอีก9คนในกลุ่มนั้นแยกตัวออกจากแนวล้อมเพื่อเปิดทางให้พวกเขาผ่าน และทันทีที่ทั้งหมดเดินผ่านไป พวกเจ้าวิญญาณก็หันกลับมาเดินติดตามอย่างเงียบเชียบและระมัดระวัง ราชาวิญญาณเพียงรอให้ฮัววีเฮ่าก้าวขึ้นมาเคียงข้างเขาจากนั้นจึงเริ่มพาทั้งคณะเดินตรงไปยังฐานทัพโดยไม่ลังเล เขาไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเลยกับการพาทั้ง8คนกลับเข้าค่าย ในสายตาของเขากองทัพภาคตะวันตกเฉียงเหนือนั้นประกอบด้วยผู้ควบคุมวิญญาณนับพันคนที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อคนแค่8คนจะทำอะไรได้มากมายขนาดไหน ถึงต่อให้มาจากสถาบันเชก็ยังต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอีกหลายขั้นก่อนจะเข้าพบดยุคพยัคฆ์ขาวได้ จากระยะไกลเสียงฝีเท้าเริ่มสะท้อนกับพื้นดินทิวทัศน์ของค่ายทหารภาคตะวันตกเฉียงเหนือก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเต็มไปด้วยอาคารเต็นท์ขนาดใหญ่ ยานพาหนะวิญญาณจำนวนมากและกำแพงป้องกันวิญญาณที่ล้อมรอบฐานอย่างแน่นหนา ภาพที่เห็นนั้นดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง ทันทีที่พวกเขาเดินมาถึงหน้าทางเข้าค่าย ทหารเวรยามก็รีบเดินเข้ามาทันทีเพื่อทำการตรวจสอบหัวหน้าทีมลาดตระเวนก็ยืนยันตัวตนของเขากับทหารเหล่านั้นก่อนที่ยามจะพยักหน้าแล้วถอยกลับไปประจำตำแหน่งเดิม เดี๋ยวนะข้าจะไปรายงานให้ทราบก่อนจะมีคนมารับพวกเจ้าทุกคนเข้าสู่ค่ายแล้วจดหมายฉบับนี้ ก่อนที่เขาจะพูดจบฮัววีเฮ่าก็ขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เด็ดขาดว่าข้าขอโทษด้วยแต่ข้าต้องส่งจดหมายนี้ให้ท่านดยุคพยัคฆ์ขาวด้วยตนเองหากไม่สะดวกท่านก็สามารถขอให้ไต้เยาเหิงผู้อาวุโสของข้าส่งจดหมายให้พ่อของเขาแทนก็ได้ ราชาวิญญาณนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าเบาๆก่อนตอบกลับเข้าใจแล้วงั้นพวกเจ้ารอสักครู่ จากนั้นเขาก็หันไปสั่งการเบาๆกับสมาชิกในทีมของตนให้ระวังพื้นที่ก่อนที่เขาจะหันหลังเดินเข้าไปในค่ายอย่างรวดเร็ว เพื่อรายงานการมาถึงของคณะจากสถาบันเช็คให้เบื้องบนรับทราบโดยเร็วแม้เขาจะไม่เชื่อว่าฮัววีเฮ่ากับคนอื่นจะทำอะไรได้ แต่ก็ไม่กล้าชะลอเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันเช็คแม้แต่น้อย เขาต้องรีบรายงานต่อผู้นำระดับสูงทันที มีคนมากกว่า10คนออกจากค่ายอย่างรวดเร็วแม้ว่าฮัววีเฮ่าจะรู้จักแค่ผู้นำของกลุ่มนั้นเพียงคนเดียวแต่คนผู้นี้กลับไม่ใช่ไต้ฟง หากแต่เป็นองค์หญิงแห่งจักรวรรดิซิงหลัว ซูจิวจิว องค์หญิงจิวจิวออกมาต้อนรับพวกเขาด้วยตัวเองมันช่างเกินความคาดหมายไปมากแม้เธอจะไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจหลักในกองทัพแต่ในฐานะสมาชิกของราชวงศ์และยังมีอำนาจจริงในจักรวรรดิซิงหลัวสิ่งนี้ก็เพียงพอจะทำให้ทุกคนต้องเคารพเมื่อองค์หญิงจิวจิวเห็นฮัววีเฮ่าเธอก็ตกตะลึงไปชั่วขณะเพราะในตอนแรก ราชาวิญญาณไม่คิดว่าเหล่าเจ้าวิญญาณรุ่นเยาว์จะทำอะไรได้เลยแต่ด้วยการร้องขออย่างหนักแน่นขององค์หญิงเธอจึงได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ฮัววีเฮ่าสร้างขึ้นกับตาตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นชื่อเสียงของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่เจดีย์วิญญาณปรากฏขึ้นแม้หลายคนจะไม่เคยพบเขาโดยตรงแต่ชื่อของเขาแพร่กระจายไปทั่วทั้งทวีปโตหลัวโดยเฉพาะในหมู่เจ้าวิญญาณที่มีความสามารถ สวีจิวก็ตามมาพร้อมผู้เชี่ยวชาญระดับสูงอีก2คนหนึ่งในนั้นคือดาวหมีใหญ่ตัวหลัวส่วนอีกคนก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหลัวเช่นเดียวกันต่างมีสมญานามอันน่าเกรงขาม สำหรับซูจิวจิวช่วงนี้เธออารมณ์ไม่ค่อยดีนัก ตั้งแต่ความผิดพลาดของเธอทำให้เจ้าวิญญาณระดับสูงหลายคนต้องสังเวยชีวิตเธอจึงยอมสละอำนาจทั้งหมดให้กับดยุคพยัคฆ์ขาวทั้งเธอและจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิซิงหลัวต่างก็เชื่อมั่นในตัวดยุคพยัคฆ์ขาวอย่างไม่มีข้อกังขา ถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่าไต้ห่าวจะไม่ทำอะไรต่อจักรวรรดิแม้ว่าเขาจะมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ในมือแต่ใครบ้างเล่าที่ไม่อยากได้เครดิตหรือแต้มความดีความชอบ ซูจิวจิวมีความทะเยอทะยานในเรื่องอำนาจอย่างแรงกล้านี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพยายามแสดงความต้องการในการควบคุมกองทหารวิศวกรวิญญาณอยู่เสมอ แต่เมื่อความจริงปรากฏมันก็พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าเธอขาดประสบการณ์ในสนามรบอย่างแท้จริงความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวเองอย่างลึกซึ้งสุดท้ายจึงไม่มีทางเลือกนอกจากยอมถ่ายโอนอำนาจทั้งหมดให้กับดยุคพยัคฆ์ขาว ในช่วงไม่กี่วันมานี้เธอแยกตัวอยู่ตามลำพังแม้จะเข้าร่วมประชุมทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยออกความเห็นใดๆความเงียบของเธอกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเริ่มชินตา การปรากฏตัวของเธอในวันนี้จึงเป็นเรื่องบังเอิญเพราะเจ้าหน้าที่ของทีมเล็กที่ฮัววีเฮาและพวกพบนั้นอยู่ภายใต้คำสั่งของเธอโดยตรงเมื่อมีรายงานว่ามีคนจากสถาบันเช็คมาถึงมันจึงถูกส่งตรงถึงเธอทันทีเพราะเป็นข้อมูลระดับสำคัญ ทันทีที่ได้ยินคำว่าสถาบันเชรอตเธอถึงกับตกตะลึงแต่ความรู้สึกนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นความยินดีอย่างรวดเร็ว แม้จะมีเพียงกลุ่มเยาวชนจำนวนหนึ่งแต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เธอคาดหวัง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจักรวรรดิซิงหลัวพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างความสัมพันธ์กับสถาบันเชรคเป้าหมายคือการได้รับการสนับสนุนจากเชรคในยามวิกฤต และในเมื่อเด็กๆจากสถาบันเชรคได้มาถึงด้วยตนเอง มันก็ย่อมหมายความได้ว่า อาจจะมีผู้ที่แข็งแกร่งและมากประสบการณ์ตามมาในภายหลัง นอกจากนี้เหล่าเจ้าวิญญาณรุ่นเยาว์จากสถาบันเชรคยังแตกต่างจากเจ้าวิญญาณรุ่นเยาว์ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเพราะในสถาบันเชรคมีแต่ผู้ที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ อย่างเช่นจางเล็กส่วนหญิงสาวที่อายุเพียง30ปีแต่กลับใกล้จะก้าวขึ้นสู่ระดับดายุหลวน ซึ่งถือเป็นยศสูงส่งและหาได้ยากในวัยเท่านี้ อีกด้านหนึ่งซูจิวจิวที่ควบคุมแผนกข่าวกรองของจักรวรรดิแสงดาราก็ทราบดีถึงความเคลื่อนไหวของสถาบันสื่อไหลเคอร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการระดมทรัพยากรอย่างมหาศาลเพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณ การที่สถาบันสื่อไหลเคอร์มาสมทบในครั้งนี้แม้จะยังไม่มากพอจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสงครามโดยสิ้นเชิงแต่มันก็ยังเป็นแรงสนับสนุนที่มีค่ามาก ด้วยเหตุนี้แม้ว่าเธอจะเป็นถึงเชื้อพระวงศ์และมีสถานะสูงส่งเพียงใด เธอก็ไม่กล้าที่จะชะลอหรือรออยู่เฉยๆจึงออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง และในเมื่อเธอได้เห็นคนรุ่นใหม่จากเชคอะคาเดมี่ต่อหน้าต่อตาเหล่าอัจฉริยะที่มีพลังเหนือกว่ารุ่นเดียวกันทั่วไปเธอจึงไม่ประมาท ไม่เพียงแค่นั้นเธอยังนำโต้หลัวสองคนติดตามมาด้วยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด เมื่อกลุ่มตัวหลัวและเจ้าวิญญาณจากจักรวรรดิซิงหลัวที่มีแหวนวิญญาณอย่างน้อย7วงเห็นเธอเร่งฝีเท้าตรงเข้ามาพวกเขาก็เกิดความสงสัยทันทีทำไมเจ้าหญิงถึงมาทำเรื่องแบบนี้กับพวกเด็กๆจากโรงเรียนฉี แต่มันไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาฮั่วอวีเฮ่าเป็นเจ้าจริงๆด้วย เพียงคำพูดนี้จากซูจิวจิวก็เพียงพอจะทำให้เหล่าเจ้าวิญญาณจากจักรวรรดิซิงหลัวตะลึงงันฮั่วอวีเฮ่าชื่อนี้สะเทือนไปทั้งทวีปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาไม่ใช่แค่ผู้นำของกลุ่มจากสถาบันเทรคและนิกายถังเท่านั้น แต่ยังพาพวกเขาคว้าชัยชนะติดต่อกันในการแข่งขันผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเยาวชนระดับสูงอีกด้วย การก่อตั้งเจดีย์วิญญาณของเขาทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างสูงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณทั่วทั้งทวีป แม้ว่าเขาจะเคยปรากฏตัวในฐานะแชมป์ของการแข่งขันผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเยาวชนระดับหัวกะทิ2สมัย ซึ่งก็ถือเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ในหมู่เจ้าวิญญาณรุ่นเยาว์แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับผลกระทบของการสร้างเจดีย์วิญญาณ เพราะการมีอยู่ของเจดีย์วิญญาณส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างของโลกวิญญาณทั้งหมดและอาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของอำนาจในอนาคต เหล่าอาจารย์วิญญาณต่างเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทันซูจิวจิวพวกเขาทั้งหมดอยากเห็นกับตาว่าผู้ที่สามารถก่อตั้งเจดีย์วิญญาณได้นั้นมีรูปลักษณ์และพลังแฝงเช่นใด ฝ่าบาทฮัวอวีเฮ่าก้าวออกไปข้างหน้า กล่าวคำทักทายกับชวี่จิวจิวด้วยท่าทีสุขุมเขายิ้มบางๆและพยักหน้าเล็กน้อย แม้เขาจะมาจากจักรวรรดิซิงหลัวแต่เขาก็เป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรซึ่งเป็นแกนหลักของอำนาจของสถาบันเชค ดังนั้นแม้จะอยู่ต่อหน้าเชื้อพระวงศ์เขาก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความเคารพอย่างฟุ่มเฟือยหรือยอมก้มหัวเกินควรนี่เองคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สถาบันเชคเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลเหนือผู้ใด ข้าไม่คิดว่าคุณจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำน้ำเสียงของชวี่จิ๋วจิวอ่อนลงทันทีที่เห็นเขาแววตาเธอส่องประกายอย่างสดใส ความตึงเครียดบนใบหน้าหายไปทันที ในขณะที่หนานชิวซิวยืนอยู่ด้านหลังเธอก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำเบาๆผู้ชายคนนี้เป็นอัญมณีหรือไงกันทำไมเขาถึงดึงดูดความสนใจได้ทุกที่ที่เขาไป เย่กูอีหัวเราะเบาๆและตอบว่าฮ่าฮ่าย่าไม่ใช่เขาหรอกที่ดึงดูดความสนใจทั้งหมดแต่เป็นเพราะความสามารถของเขาต่างหาก ฮัววีเฮ่าหันไปพูดกับซูจิ๋วด้วยน้ำเสียงสุภาพฝ่าบาทพวกเรามาที่นี่ตามคำสั่งจากศาลาเทพสมุทรพวกเราหวังว่าจะสามารถช่วยจักรวรรดิต่อต้านศัตรูได้ในครั้งนี้นี่คือจดหมายจากผู้อาวุโสชวนที่เขียนถึงดยุคพยัคฆ์ขาวโดยเฉพาะ ซูจิ๋วจิวไม่มีอะไรต้องปิดบังเลยและการที่เธอมาต้อนรับพวกเขาด้วยตัวเองเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความนอบน้อมอย่างมาก เธอรับจดหมายด้วยรอยยิ้มแต่ไม่ได้เปิดอ่านในทันทีเอาล่ะข้าจะส่งจดหมายนี้ให้เขาในภายหลังพวกท่านเชิญตามข้ามาเลยทุกท่านล้วนเป็นแขกผู้มีเกียรติของจักรวรรดิซิงหลัว ฮัววีเฮ่าก็ไม่ได้ยึดติดกับพิธีรีตองใดๆเขารู้ดีว่าพวกเขาเดินทางมาอย่างเร่งรีบและเหนื่อยล้ามากพอแล้วการได้พักผ่อนเสียแต่เนิ่นๆจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุด ซูจิวจิวและฮัววีเฮาเดินเคียงข้างกัน โดยไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะให้เห็นชัดเจนเลย แสดงให้เห็นว่าเธอให้ความเคารพในตัวเขาอย่างแท้จริง ราวกับว่าทั้งสองเป็นบุคคลในระดับเดียวกัน เหล่าเจ้าวิญญาณจากจักรวรรดิซิงหลัวจึงเดินตามกลุ่มคนจากสำนักถังและถังอู่ถงเข้าสู่ค่ายอย่างเงียบๆ มังกรคู่ใหญ่และมังกรคู่อีกตัวหนึ่ง ต่างหันหน้ามองกัน และในสายตาของพวกเขาทั้งคู่ต่างก็แฝงไปด้วยความประหลาดใจ ในฐานะที่พวกเขาต่างก็เป็นตงกูเหมือนกัน พวกเขาย่อมรับรู้ได้ในทันทีว่า เหล่าคนจากสถาบันเช็คเหล่านี้ไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย พวกเขาทั้งหมดอย่างน้อยก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณ และที่น่าตกใจกว่านั้น ยังมีบางคนที่เป็นถึงปราชญ์วิญญาณอีกด้วย สิ่งที่ทำให้พวกเขาตะลึงที่สุด คืออายุของคนเหล่านี้ดูจะยังไม่ถึง 20 ปีเลยด้วยซ้ำมันน่าทึ่งมาก สถาบันเช็คมีวิธีเลี้ยงดูอัจฉริยะพวกนี้อย่างไรถึงได้สร้างผู้เชี่ยวชาญที่น่ากลัวขนาดนี้ขึ้นมา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจที่สุดจริงๆ คือฮัววีเฮาเขาดูเด็กกว่าใครทั้งหมด แต่กลับไม่มีใครสามารถมองเห็นระดับพลังของเขาได้เลย นั่นยิ่งทำให้พวกเขาช็อกหนักกว่าเดิม พวกเขาเป็นถึงตัวหลัว มีพลังวิญญาณสูงล้ำ แต่กลับไม่สามารถมองทะลุเจ้าแห่งวิญญาณหนุ่มอายุไม่ถึง 20 ปีคนนี้ได้ เสียงพึมพำของใครบางคนดังขึ้นในความเงียบ ซูจิวจิวพาฮัววีเฮาและคนอื่นไปยังเต็นท์ของเธอ แม้ว่าเธอจะมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการในสนามรบ แต่ฐานะของเธอในกองทัพก็สูงส่งมาก มีอำนาจเหนือกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ทันทีที่พวกเขามาถึง บางคนก็รีบยกผลไม้และขนมมาให้โดยไม่ต้องมีคำสั่ง แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความเคารพต่อแขกผู้มีเกียรติ หลังจากพาฮัววีเฮาและพวกเขาเข้ามาในเต็นท์แล้ว ซูจิวก็สั่งการในทันที ให้คนไปรับตัวดยุคพยัคฆ์ขาวมาโดยด่วน เพียงแค่การกระทำที่ดูเรียบง่ายเช่นนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าซูจิวจิวให้ความนับถือฮัววีเฮามากเพียงใด ทุกคนจากเช็คต่างก็แอบรู้สึกตกใจไม่น้อย กับวิธีที่เจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโตหลัวปฏิบัติต่อฮัววีเฮาอย่างอ่อนน้อม และให้เกียรติมากถึงเพียงนี้ ยูฮาวข้าขอเรียกคุณแบบนั้นได้ไหม สวีจิวจิวเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนจากที่นั่งของเธอ ฮัววีเฮายิ้มเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า แน่นอนฝ่าบาท แล้วสถานการณ์แนวหน้าในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สวีจิวจิวถอนหายใจเบาๆแววตาของเธอแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าและกังวล สถานการณ์ไม่สู้ดีนัก เราไม่รู้เลยว่าความแข็งแกร่งในการป้องกันของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นลึกแค่ไหน พวกเขาเปิดฉากโจมตีอย่างกระทันหันเกินไป ใช้ปืนใหญ่วิญญาณระดับ9ระเบิดเทือกเขาหมิงโตจนเปิดเส้นทางได้